วันนี้มายามตรงจ้ะมายามตรงฝนตกแห้งสุด พากันมายาม หน่องเอ้ย ฝนตกแห้งแต่ว่า มันแต่ตกครั้งแรก
มันบ่สิพาไปอยู่แล้วเรา
บ่
ไป
เห็น
เป็นหลุมเป็นบ่ออยู่หั่น
แต่เห็นล่องยางนี่แหละ
เรียบร้อย
พากันมายาม สาวก็มายามตรง ชมว่าสิได้บ่ ปัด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  มาเบิ่งมาเบิ่งดู โอ้ ก็สิตกเอาเด้พี่น้อง
อ้าว
โอ้ได้หลายเติบอยู่พี่น้องหลายเติบอยู่ ปลาเข็งปลาดุกปลาซิว
โอ้
ฝนตกแห้งฝนตกแห้ง โอ้ย
ตามมวน
ปลาปลา โอ้ยมันบืนไปมันย่ำหัวลมเนาะ
พูดตุลูดตุลูดพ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 ูด
พูด
โอ้ยแม่นเบิดอ่ะ
โอ้ยพุ่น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 
โอ้ยตุลูดตุลูดแม่น
ปลายังนี่คือหลายเนี่ย
โอ้ย
ตามวนล่ะปลาเข็งปลาคอหน่อยเนาะ
น้ำทางมาโพดแต่ปลาเข็งกะหลาย
มันบืนน่ะฝนตกแห้งได้บ่หั่น
น่ะ
เตาทอด
โอ้ย ยามตรง ก็ได้ถุงละเล็กละน้อย น้ำบ่แห้ง